ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เลิกดียามดีตื่นตื่นมาฟ้าสว่างคุณแม่มีของสวยงามฝากก็เป็นผ้าไหมอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณแม่ขายผ้าไหมเนาะ ค่ะช่วยช่วยคุณแม่นะคะ
มีหมาบ่
ค่ะหนึ่งพันตัวนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าเป็นสีม่วงค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะเป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ไม่ท้อง
ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทไม่ว่างค่ะไม่ว่างขายไอไอถ่าย YouTube อยู่ค่ะ ไม่ว่างค่ะ กำลังถ่ายคลิปผ้าไหมค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไอนี้ก็เป็นลายนางสนมนะคะรหัสสิบห้าค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะเป็นลายนางสนมนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นลายนางสนมนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นมากค่ะเนื้อผ้าหนานะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะสวยทุก สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ใส่เวลาไหนก็สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายนางสนมก็นะก็เป็นช่องทางน้ำไหลนั่นแหละค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณแม่นะคะท่านไหนที่ยังไม่เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ส่งภาพผ้าให้ดูครั้งหนึ่งอีกทางไลน์นะคะท่านทักมา มันตรงกันไหมสมมติว่าเหมือนหมายเลขสี่นี่ค่ะเป็นรหัสสี่เป็นลายประตูวังท่านทักมา คุณแม่ก็อยากส่งภาพให้ดูค่ะว่าตรงกันไหมถ้าตรงกันไหมโอเค ค่ะลูกค้าโอเคคุณแม่ก็โอเคก็คือ คุณแม่พับใส่ถุงอย่างเดียวนะคะรอท่านค่ะ ค่ะถ้าโอเคกันทุกฝ่ายนะคะเพราะว่า ถ้าตอบแบบ ค่ะถ้าถ้าตอบไอในหมายทางโทรศัพท์ถ้าหมายเลขโทรศัพท์นี้ มันมันจะไม่เห็นลายค่ะ ค่ะมันจะไม่เห็นลายผ้านะคะ ค่ะเราคุยกันได้ค่ะสื่อสารกันได้ค่ะแต่มันไม่เห็นลายผ้าไหมนะคะ ต้อง add ไลน์อย่างเดียวค่ะมันถึงเห็นลายผ้าไหมนะคะ add ไลน์อย่างเดียวค่ะ อันนี้ลายประตูวังสีฟ้าใสค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ แบบนิ่มตาเย็นตานะคะ ค่ะท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะให้ add ไลน์นะคะคุณแม่จะส่งภาพผ้า ให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะรหัสสิบห้านะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะรหัสสิบห้าค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะผืนนี้สอดเส้นหางกระรอกหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะลายประยุกต์ใหม่เรื่อยๆค่ะช่างเขาประยุกต์ออกมาใหม่นะเรื่อยนะคะแต่ลูกค้าถามมาคุณแม่ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนมัดหมี่นะคะ ถ้ายกบ่อยเหมือนร้อยดาวก็พอจำได้ค่ะนี่ก็เหมือนออกใหม่มาเรื่อยๆเห็นไหม ค่ะประยุกต์ใหม่ออกมาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ถาม แผนกการรับซื้อรับจำนำก็ท่านก็ไม่ได้ถามเหมือนกันว่าลายไหนเป็นลายไหนค่ะเขาจะดูแต่เนื้อผ้าว่ามีตำหนิไหม สะอาดไหมเนื้อผ้าหนาไหมราคาสมดุลกันไหมเขาจะดูแค่นี้ตามคุณแม่ไปเห็นนะคะ แต่เขาจะไม่ได้ถามลายนะคะ ค่ะ ไม่ ถ้าอยากรู้รู้ลายก็ คุณลูกค้าทุกท่านก็ ให้แต่ลายสวยนะคะดูแล้วสวยในตาประทับใจค่ะคือ ถ้าตัวนี้ก็เหมือนเป็น เป็นลายมะเขือค่ะเป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อบและผสมดอกกุหลาบค่ะ เขาจะเอาผสมผสานกันเอาลายนั้นสกัดมาใส่ลายนี้สกัดมาใส่กัน แยกแยะออกมาใส่กันก็เป็นลายใหม่ออกไปเรื่อยๆค่ะมันก็เลย ตอบลูกค้ายากค่ะและขอให้ลูกค้าตัดสินใจในการชมลายก็ได้ค่ะ ตัดสินใจในการนั่งชมดูคุณแม่ยกนะคะว่าเออลายนี้สวยแปลกค่ะน่าทักน่า น่าอยากได้ค่ะก็ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะลายพวกนี้ก็เหมือนสกัดออกมาใหม่ค่ะเป็น มัดออกมาใหม่ค่ะดอกมะเขือผสมดอกกุหลาบไอดอก ดอกชบาดอกกุหลาบอย่างนั้นค่ะมันผสมกันหลายอย่างเนาะ ค่ะคุณแม่ก็เลยตอบลูกค้ายากค่ะ ลูกค้าถามมาอยู่ค่ะแต่คุณแม่ก็ไม่ได้ถามปลายทาง อันนี้ก็ลายดอกแก้วค่ะยกบ่อยจำได้ค่ะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ผ้าไหมนี้เวลาไปแล้วปรับน้ำยาแช่น้ำยาผ้านุ่มนี่จะนิ่มมากค่ะได้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะมันจะรีด รีดแล้วจะขึ้นเงาค่ะสร้างราศีให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะผ้าไหมนี้ค่ะขึ้นเงาเวลาท่านใส่ไปแล้วขยับเคลื่อนย้ายไปมา มันจะเป็นเงาค่ะบ้านเฮาว่าผ้าไหมเหลี่ยมภาพภาพค่ะเหลี่ยมมาก อุ้ยคืองามไทยเหลี่ยมภาพภาพปันเฮาค่ะอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นจังซี่จ้า ค่ะถ้าอยู่ในภาษากลางก็จะเรียกว่าผ้าขึ้นเงาค่ะ ค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะลายนี้ลายดอกแก้วลายเก่าโบราณเด้อค่ะ ลายเก่าลายโบราณลายดอกแก้วตัวนี้ก็ เป็นดอกมะเขือปากกาตอบอีกค่ะดอกมะเขือนี่เห็นไหมก็ออกใหม่เรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ ดอกมะเขือก็มาทำเป็น ค่ะนี่ค่ะรหัสสิบนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าก็คุณแม่ก็รับมาจากทางรถจำนำก็ราคาสูงนะคะ ค่ะราคาสูงอยู่ค่ะช่วงนี้ก็ ไหมก็แพงค่ะวัตถุดิบไหมก็แพงค่ะ หาดูนะคะสวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ นี่เขาก็ออกใหม่ประดิษฐ์ ค่ะสร้างสรรค์ออกใหม่เรื่อยๆค่ะ ค่ะไม่ให้มันซ้ำเก่าค่ะ ช่างเขาก็สร้างสรรค์ออกเรื่อยๆนะคะ สร้างสรรค์ให้มันสวยงามโดดเด่นค่ะ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ค่ะผืนนี้สีเทามุกนะคะ อ่าผืนนี้สีเทามุกค่ะสวยค่ะขอค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเป็นสีเทามุกสวยนะคะ ค่ะเป็นลายขอค่ะขอเจ้าขอเจ้า เจ้านี้มีอยู่สามผืนขายไปแล้วสองนะคะทำขอเจ้าสวยนะคะ ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะ ใส่กับเสื้อขาวนี่สวยงามมากโดดเด่นมากค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะแจ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำทะเลนะคะ ค่ะ รหัสสิบสี่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ ช่วยคนแก่ขายผ้าไหมนะคะ ค่ะ คนแก่ๆขายผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมไม่แก่เหมือนคุณแม่นะคะ ผ้าไหมคุณแม่มีแต่สวยๆนะคะ ค่ะ เป็นสีน้ำทะเลค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นโทนประยุกต์ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นโทนประยุกต์นะคะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ค่ะ ค่ะ สวยนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นมากค่ะ โฮนประยุกต์หนานิ่มแน่นค่ะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักแม่ได้นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ นี่ก็ขอเหมือนกันค่ะ ออกเป็นโทนสีม่วงนะคะ โดดเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรอ้วนผอมใส่ได้นะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ แจ่มทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็นิ่มมากค่ะ เป็นสีฟ้าใสนะคะ รหัสสิบสามค่ะ เชิงล่างบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ สวยโดดเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ งามทุกผืน สวยทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ